สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube Somma Taro นะคะ มาพบกันอีกแล้วเนาะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เปิดไพ่ทายดวงสัปดาห์ที่สาม วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนที่เกิดวันจันทร์ ราศีไหนเดือนไหน ปีเกิดไหนดูได้หมดนะคะ ขอแค่คุณเกิดวันจันทร์เนาะ เพราะว่าดวงนี้เนี่ยมันเป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์สามารถฟังได้เป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนเป็นแผนที่ชีวิตกันได้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรื่องไหนดีเรื่องไหนต้องเฝ้าระวังก็มาบอกมาเตือนกันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Somma Taro ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ ขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์จากคนวันจันทร์นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ส้มมาด้วยนะ มาเจอกันทุกๆสัปดาห์ ดูดวงให้ฟรีเป็นแผนที่ชีวิตให้กับทุกๆคนนะคะอ่ะ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีสิบเหรียญ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญ แล้วก็จะมีในเรื่องของเจ็ดไม้เท้าเข้ามา อ่า พอดีพูดผิดเนาะ สิบถ้วย เด็กถือเหรียญ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า เป็นเรื่องของความสุขของความสำเร็จ แม้ว่ามันจะไม่ได้มาด้วยง่าย ด้วยความง่ายดาย มันจะมีความเหนื่อย มันจะมีความยากลำบากอยู่ แต่ถ้าคนวันจันทร์สู้ไม่ถอย เจ็ดไม้เท้าหมายถึงว่าอุปสรรคบางอย่างเข้ามาให้แก้ไข อุปสรรคบางอย่างมีเข้ามาเพื่อเป็นบททดสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยในสัปดาห์นี้ สิบหกถึงยี่สิบสาม ตุลา ขอให้สู้หลังชนฝา มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น ขอให้ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ขอให้สู้ ทำให้เต็มที่ เต็มที่จริงๆ แล้วจะชนะ แล้วจะประสบความสำเร็จ แม้ว่าการเจรจาต่อรองจะตึงเครียดบ้าง หรือบางทีเนี่ย งานโหด งานหิน เขี้ยวลากดินเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะได้รับความช่วยเหลือที่ดี หรือได้รับคำปรึกษาที่ดีแล้วสามารถผ่านพ้นไปได้นะ ส่วนในเรื่องการเรื่องงานอะไรใหญ่ๆเนี่ยจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี และจะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และกำลังใจที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรใดๆก็ตาม ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันก็คือว่าไม่ต้องกลัวทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่ๆแต่แค่เจ็ดไม้เท้ามันจะต้องเสียเหงื่อเสียพลังงานนิดนึงแต่ถ้าเราเต็มที่ถ้าเราสู้หลังชนฝาแล้วจริงๆความสำเร็จรออยู่นะคะคนตกงานว่างงานศัตรูคู่แข่งเยอะเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยทำตัวให้พร้อมเพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการแข่งขันคู่แข่งของเราเขาก็เก่งเขาก็ดีเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเราให้พร้อมถ้าเขาดีแล้วเราต้องดีกว่านะยึดหลักแค่นี้เราต้องดีที่สุดเราต้องดีกว่าเราต้องพร้อมที่สุดส่วนคนที่เป็นนายหน้าคนที่จะไปนำเสนอผลงานคนที่จะไปเสนอราคาหรือว่า ในเรื่องของการติดต่อพูดคุยเจรจา มันอาจจะตึงเครียดนิดนึง มันอาจจะดูแบบว่าคู่แข่งของเราเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องของผลประโยชน์ ไอ้เรื่องของผลกำไรอะ ถ้าเราไม่อยากกินกำไรเยอะจนเกินไป อยากจะได้งาน อยากจะได้จ็อบนี้มา บางครั้งก็จำเป็นจะต้องลดลาวาศอกลงบ้าง อาจจะได้กำไรน้อยหน่อย แต่มันทำให้เราได้งาน คิดแค่นี้เราจะได้สบายใจ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ การแข่งขันมันสูงเหลือเกิน เรามีดีอะไร งัดไปสู้กับเขา มันจะแข่งขันในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของราคา หรือยังไง อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้า การขาย เจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ อันนี้ต้องพูดเลย เพราะว่ามันเป็นการแข่งขันทางการตลาดที่สูงมากจริงๆ นอกนั้นเนี่ย เรื่องงานด้านอื่นไม่มีปัญหา ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการหรือคนอยากร่วมลงทุนทำอะไร ทำกับคนในครอบครัวได้ ทำกับญาติพี่น้องได้ หรืออยากเริ่มต้นทำอะไร ให้ค่อยๆทำ เริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่ ไพ่เด็กถือเหรียญ อย่าเล่นใหญ่เกินตัว ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆสร้างนะ ส่วนในเรื่องของการเงิน รายได้มีเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่พยายามบล็อกเรื่องของรายจ่าย อะไรที่มันเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นช่วงนี้เนี่ย พยายามปิดกั้นบ้าง ปิดกั้นเงินน่ะ อย่าให้รั่วไหล ปิดกั้นเงินอย่าให้ออกจากกระเป๋า เพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเงินช็อตหรอก แต่เงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์อ่ะ คนที่เกิดวันจันทร์มันต้องเสียเหงื่อเสียพลังงานอะไรไปเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเหนื่อย เราต้องใช้เงินให้มันคุ้มค่า แล้วก็วางแผนการใช้เงินนะ ให้ดีๆ ให้รอบคอบให้รัดกุม ส่วนไอ้รายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัว หรือเกี่ยวข้องกับคนในบ้านที่เรารับผิดชอบดูแล ก็ใช้จ่ายตามความจำเป็น แล้วพยายามวางแผนการเงินให้ดี แต่ในสัปดาห์นี้มันเป็นดวงที่ว่าหาเงินง่าย หาเงินได้ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย เสียพลังงานเยอะหน่อย หรือได้เงินมายากหน่อย แต่อย่างน้อยมันก็ยังได้อะโฟกัสแค่นี้คนเกิดวันจันทร์ไม่ต้องไปคิดมาก ระหว่างทางมันอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าสุดท้ายปลายทางในสัปดาห์นี้ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จงโฟกัสที่ความสำเร็จปลายทางก็แล้วกันเนาะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ ความรักเนี่ย มันจริงๆแล้วสิบถ้วย มันเป็นไพ่แต่งงาน มันเป็นไพ่ครอบครัว จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนวางแผนการแต่งงาน วางแผนการใช้ชีวิตคู่เรียบร้อยสำเร็จสมหวังดังใจแล้วแหละ ก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่กำลังจะมีข่าวดีในระยะนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ตอนนี้หักโหมกับเรื่องการเรื่องงาน แล้วก็โฟกัสเรื่องของงานเรื่องของรายได้มากจนเกินไป จนลืมใส่ใจคนในครอบครัว ก็อย่าลืมเติมพลังนะ อย่าลืมเติมพลัง อย่าลืมส่งพลังบวก อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคนในครอบครัวด้วย เพราะว่าสัปดาห์นี้สิบถ้วยเด่นในเรื่องของคนในครอบครัว กำลังใจที่สำคัญที่สุดนะ ก็คือครอบครัว คุณจะเหนื่อย คุณจะท้อ คุณจะอะไรใดๆก็ตาม อย่าลืมหันกลับมาใส่ใจคนในครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย ถ้าความสัมพันธ์มันยังไม่พร้อม ถ้าเรายังไม่พร้อม ถ้าเรายังปิดกั้นอยู่ ก็เอาเวลาไปใส่ใจกับเรื่องการทำมาหากิน เรื่องเงิน เรื่องงานก่อนก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่าง ให้เราต้องคิด ต้องทำ ต้องแก้ไขอุปสรรคในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของงาน บางทีก็เหนื่อยแล้วนะ ถ้าอยู่กับครอบครัวแล้วเรามีความสุข ยังไม่จำเป็นต้องมีคู่ ยังไม่จำเป็นต้องมีแฟน ก็โฟกัสแค่เรื่องงาน เรื่องการทำมาหากิน แล้วก็อยู่กับครอบครัวไปก่อนก็ได้นะ เพื่อความสบายใจเนาะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพในระยะนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย จะหักโหมมากจนเกินไปสักหน่อย ทำให้รู้สึกว่า มันมีเวลาพักผ่อนน้อยนะ ห่วงในเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดเมื่อยเอ็นข้อกระดูกกล้ามเนื้อต้นคอหลังบ่าไหล่หรือช่วงเอวนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าหักโหมมากจนเกินไป ทำอะไรอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับการทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงในระยะนี้สำหรับคนวันจันทร์เนี่ย ทำบุญกับคนในครอบครัว ทำบุญกับพระในบ้าน ถ้าคุณมีพ่อมีแม่ยังอยู่เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกราบไหว้ขอพรพระในบ้าน หรือขอพรกับพ่อกับแม่ผู้มีพระคุณ หรือให้เงินพ่อแม่เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงและให้พ่อแม่อวยพรนะคะ ส่วนสำหรับท่านใดท่านไหนที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่แล้ว ส้มมะก็แนะนำว่าให้ใส่บาตรนะ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยต้องเสียแรงเสียพลังงานเยอะหน่อย แต่ท้ายที่สุดคนเกิดวันจันทร์จะได้ชื่นชมความสำเร็จแน่นอนนะ ส้มมาเป็นกำลังใจให้ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ย้ำส้มมะพยากรณ์หลายๆคนถามมาเหลือเกินว่าอยากดูดวงส่วนตัวทำยังไงนะ ส้มมะพยากรณ์มีเพจใน Facebook นะคะ เงื่อนไขอยู่ในกล่องข้อความทักมาได้เลยนะ คุยกันวันนี้เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่หวังดังใจนะคะ สวัสดีค่ะ